วันนี้เรามาเปิดบูธที่ไบเทคบางนาครับ งาน Metalex ครับอยู่บูธ บี ดับเบิลยู สองเก้าขีดหนึ่งหนึ่งครับ จุดมองเห็นได้จะเป็นป้ายโน้นเลย
ครับตอนนี้กำลัง present ลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธ